มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 100,000 ซับด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพับกบ
สวัสดีครับ เฮ้ยพบกับ
พวกเราชาวแก๊ง G D
ที่
T เหมือนเดิมนะครับผมมนนะครับผมจาก CONCRETE DECOR THAILAND ครับ
แปะนะครับจาก CONCRETE DECOR THAILAND ครับถ้าคุณผู้ชมเปิดช่องมาแล้วเห็นผมกับพี่มนนะครับแสดงว่าวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอแล้วครับพี่มนเป็นสินค้าตัวใหม่ครับที่อยากจะมานำเสนอลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ที่เราจะนำเสนอคือ
4D Outdoor Wallpaper เดี๋ยวผมเอาแผ่นตัวอย่างมาดีกว่าทีมงานครับขอสินค้านิดนึงสินค้านิดนึงนะครับผม
ก็คือตัวนี้มันเป็นตัวพลาสติกนะครับมันเป็นตัวเกรดพรีเมียมที่เราใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากวอลเปเปอร์ตามท้องตลาดหรือตามแฟนเพจต่างๆที่ขายทั่วไปนะครับ
ก็คือลักษณะเด่นๆคือหนึ่งเลยมีความยืดหยุ่นสังเกตได้ไหมความยืดหยุ่นสังเกตว่าความยืดหยุ่นดัดงอได้ง่ายนะครับผมตัวนี้แล้วก็ความทนทาน
ความทนทานครับสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน
นะครับผมหลักๆเราจะมีอยู่4ลายนะครับตัวนี้อันนี้เป็นเรียกว่าลาย
ตอนนี้ ไว้
MB White อันนี้อะไรครับ
ส่วนตัวนี้เป็น MBK ครับ
MB Grey
ก็คือสีเทาครับ
ใช่ครับอันนี้เป็น MB Brown นะครับผมตัวนี้
เป็น brown ก็เป็นสีน้ำตาลเป็นลายอิฐครับตัวนี้เพิ่มมาจากตัว brown ครับเป็น mix brown ครับเราจะเพิ่มสีของตัวอิฐที่ว่ามันเข้มขึ้นครับมันทำให้ตัวอิฐดูเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นครับ
สังเกตไหมว่า texture ความมี feeling เรียกว่าค่อนข้างเหมือนเสมือนจริงดีกว่าเสมือนจริงนะฮะซึ่งแตกต่างจาก wallpaper ทั่วไปที่ติดตามบ้านทั่วไปที่เห็นไหมว่ามันจะเป็นแค่2มิติแบนๆเรียบๆไม่มีอะไรเลยตัวนี้ซึ่งจะบอกว่าเห็นปะสังเกตความนูนเขานะครับจะมีความนูนขึ้นมานี่ก็คือเป็น
ใช่ครับผม
4D นะครับผมตัวนี้
มันทำให้ดูเหมือนเป็นอิฐเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่และผมชอบอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมคือตัวนี้อย่างที่บอกว่าถ้า wallpaper ทั่วไปเนี่ยสีเรื่องสีนี่มีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
คืออย่างเวลาสีถลอกอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายโดนน้ำมีอาการบวมตัวนี้โดนน้ำเป็นไง
ใช่ครับไม่บวมครับ
ไม่บวมนะครับผมโดนน้ำได้เลยเดี๋ยวผมจะสาธิตว่าเรามีเรียกว่าโดนฝุ่นหรือว่าโดนน้ำเนี่ยนะครับผมนิดนึงนะฮะ
ขออุปกรณ์จากทีมงานครับ
อันนี้ฝุ่นจริงๆนะครับผมไปรูดมาสังเกตมีปูนด้วยนี่ ซอเบรู้จักไหมฮะซอเบ
ซอฟเบย์ครับนึกว่าโรยเกลือ
โรยฝุ่นนะฮะโรยฝุ่นนะครับสังเกตว่าฝุ่นติดอะไรเดี๋ยวเราจะสาธิตการเช็ดเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นี่เช็ดทำความสะอาดใช้น้ำหรือว่า
เอาไปชุ่มๆฉีดไปชุ่มๆเลยพี่มน
ชุ่มๆเลยสังเกตว่านี่ผมเช็ดให้เห็นเลยว่านี่คือมาคราบฝุ่นแท้ๆเลย อย่างเงี้ย สังเกตครับสีไม่มีการหลุดเลยเห็นไหมครับซึ่งถ้าเป็นปกติวอลเปเปอร์ทั่วไปเนี่ยแป๊บเดียวสีหรือว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ยตัวน้ำมันจะเข้าไปในตัววอลเปเปอร์หรือเข้าผนังเกิดอาการบวมเกิดคราบเชื้อราขึ้นได้ง่ายนะครับตัวนี้สังเกตนี่นะครับด้วยวัสดุของเราตัวนี้
บางที ใช่ครับ มันจะบวม ใช่ครับ อ่ะมันจะติดตั้งยังไงมันจะยากไหมว่ามันจะต้องใช้กาวสองหน้าหรือว่าจะเป็นกาวตาช้างหรือว่าเป็นตัวยาแนวอะไร
ต้องยิงตะปูลอกอะไรค่อนข้างยุ่งยากไหม
เราอาจจะมองว่ามันยุ่งยากครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเพียงแค่ดึงกาวครับ
เห็นไหมครับสังเกตด้านหลัง
มันจะมีแผ่นกาวด้านหลังครับคุณผู้ชมเพียงแค่
ตัวนี้ คุณลอก
ลอกออกครับ
ปกติเลยลอกธรรมดานะครับผม ตึ๊บแค่นั้นเองครับผมลอกแล้วติดได้เลยหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเจอชนกับขอบหรือผนังมุมนะฮะตัวนี้เราสามารถใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรตัดได้เลยค่อนข้างได้ง่ายนะครับผมขนาดเท่าไหร่ครับขนาด
ขนาดจริงๆแล้วความยาวมันอยู่ที่ประมาณ 40-60 เซนติเมตรครับผม
ถ้าจะตีเป็น1ตารางเมตรก็ประมาณ5แผ่นคือ1เซตนี้จะมี2ชิ้นนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าในความคุ้มค่านี่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์เพราะว่า1เลยราคาเพียงแค่290 บาทนะครับต่อ1เซตก็คือ2 ชิ้น
จะมี2 ชิ้นครับพี่มนต์
วัสดุเกรดพรีเมียมติดในห้องครัวได้นะอย่างที่บอกโดนน้ำได้สบายมากเลย
จริง ใช่ครับติดในห้องครัวได้ครับหรือว่าจะเป็นห้องอาบน้ำหรือว่ายังไงทั้งภายนอกภายใน
ใช่ห้องนะหรือจะภายนอกกำแพงรั้วแบบว่าเป็นกำแพงเก่าใช้ตัวนี้ติดเวลาล้างทำความสะอาดก็แค่ใช้น้ำฉีดเช็ดทำความสะอาดได้เลยครับผมปิดกับเรียกว่าปิดผนังเชื้อราเก่าก็ได้ที่มีปัญหาใช้ตัวนี้ปิดเข้าไปได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ ก็คืออยากให้เปิดใจครับลองเลือกซื้อของที่คุณภาพสูงราคาที่เราสามารถจับต้องได้ครับแต่คุณภาพตัวนี้มันสามารถอยู่กับเรานานดีกว่าคุณภาพราคาถูกแต่คุณต้องเปลี่ยนตลอดพบเจอกับปัญหาลองลงทุนเลือกตัวที่ราคาพอจับต้องได้ดีกว่าครับ
ใช่ครับเรามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องวอลเปเปอร์ทั่วไปที่เวลานานไปมีในเรื่องของเชื้อราหรือว่าเวลาเราลอกผนังวอลเปเปอร์ออกมานี่โอ้โหเป็นคราบเอยหลายๆอย่าง
อ่า อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามาตอบโจทย์แก้ปัญหาในตัวนี้นะครับผมใช้กันยาวๆใช้กันนานๆนะครับผม
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยดีกว่า
ครับผมติดต่อช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ
ใช่ ด้านล่างสามารถ search เข้าไปใน Shopee และ Lazada ครับโดยพิมพ์คำว่า CONCRETE DECOR THAILAND ครับหรืออาจจะเป็นทาง Facebook ครับพี่มนต์โดยพิมพ์คำว่า CONCRETE DECOR DIY ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่และแอดมินคอยตอบสอบถามอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางทาง LINE แอดครับโดยพิมพ์คำว่ามีตัวแอดก่อนนะครับ at sign ครับแล้วก็
ตัว at sign
CONCRETEDECOR หรือว่าเป็น @concretedecor ครับถ้าฟังที่ผมพูดไม่ทันก็รายละเอียดตามอยู่ด้านล่างครับเผื่อจะให้เจ้าหน้าที่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม
แล้ว อย่างนี้เรามีสาขาไหมสาขาหรือตัวแทนครับ
เรามีสาขาตัวแทนจำหน่ายอยู่ 21 แห่งครับทั่วประเทศครับใช่ครับผม
21 แห่งทั่วประเทศนะครับผมถ้าท่านใดสะดวกที่ไหนก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเรามีสาขาหรือที่ว่าตัวแทนที่ใกล้เคียงกับท่านจะได้ติดต่อสะดวกหรือว่าสั่งซื้อได้สะดวกนะครับ
จะให้ ใช่ครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแม่ฉันต้องได้ติด
ฝาก 4D
แม่ฉันต้องได้ติด
Wallpaper
ของ
CDT เฮ้ ขอบคุณครับ